จะโยกเยกโยกเยกหน่อยเนาะ เบาๆเด้อ <laughs> สวัสดีครับลูกเพจครับ เดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมเช็คภาพสัญญาณเสียงก่อนอ่ามีลูกเพจเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ภาพเสียงสัญญาณชัดไหมครับ สัญญาณวะสัญญาณชัดไหมครับ ทำไมข้างนอกรถดูเร็วๆเนาะ <laughs> ทั้งๆที่ก็ขับแบบว่าปกติเลยนะ แปดสิบเก้าสิบแต่ข้างนอกดูเร็วๆนะฮะ อ่าสวัสดีครับลูกเพจครับสวัสดีทุกๆคนนะครับในตอนเวลาบ่ายสองตอนนี้นะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้มาติดตามภารกิจนะครับผมชัดใช่ไหมครับโอเคเรามาติดตามภารกิจนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็แน่นอนเราสองคนอยู่บนรถนะครับอันนี้คือก๊อฟนะฮะสวัสดีครับอ่ามองทางครับผม <laughs> ก๊อฟนี่จะเป็นช่างภาพของฝั่งบันเทิงนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนาะที่จันเราเนี่ยก็ทำโครงการหลายโครงการนะครับเกี่ยวกับการสู้วิกฤตโควิดนี่แหละทั้งช่วยเหลือผู้ป่วยให้อ่า พาแบ็คโฮมบ้างแล้วก็ส่งข้าวส่งน้ำส่งออกซิเจนให้บ้างนะครับผมแต่ที่สำคัญก็คือเราก็มีอีกหนึ่งโครงการนั่นก็คืออ่าหาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับส่งให้กับ สถานพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนนะฮะแล้วก็ นำไปส่งให้ซึ่งวันนี้นะครับผม ผมเดินทางจาก กรุงเทพนะฮะ เราก็ทำการติดต่ออะไรเรียบร้อย เดินทางมุ่งหน้าไปที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ไปที่จังหวัดน่าน เอาเตียงโรงเอาเตียงสนามจำนวนหกสิบเตียงนะครับไปส่งให้กับ เจ้าหน้าที่ที่ติดต่อเข้ามา ขออภัยนะฮะเดี๋ยวอะไรหล่นไม่รู้นะครับ ที่ติดต่อเข้ามาเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับที่ พิจิตรแล้วก็น่านเนี่ยนะฮะคือในจังหวัดพิจิตรเนี่ยขอมาแค่หนึ่งพื้นที่ก็คือของ สาธารณสุขของตำบล อำเภอ ตะพานหินนะฮะที่ที่ขอเราเข้ามาจำนวนยี่สิบเตียงนะครับผม ซึ่งเอ่อเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับผมทาง มีผู้ป่วยเนี่ยที่เดินทางทั้งแบบผู้ป่วยรายใหม่ผู้ป่วยที่เอ่อแบ็คโฮมนะครับมีจำนวนมากขึ้นนะครับเลยทำให้สถานการณ์เตียงเตียงที่แบบเอ่อ เจ้าหน้าที่สแปร์ไว้เนี่ยนะฮะอาจจะไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะเหลือน้อยหากมีผู้ป่วยที่จะเดินทางกับ เข้าภูมิภูมิลำเนาเพิ่มขึ้นหรือว่ามีผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับต่อการต่อการรองรับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการขอ ขอเตียงเราเข้ามานะครับซึ่งเราก็ไปหลายพื้นที่ ไปทั้งหมดสี่พื้นที่นะฮะที่ขอเข้ามาอยู่ที่จังหวัดน่านเนี่ย สี่อ่าสามสามพื้นที่นะฮะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์ตอนนี้คือผมได้ติดต่อไปแล้วแหละคือมีที่เวียงสา อ่าที่หนึ่งนะครับผมเป็นเป็นศูนย์ที่กักตัวหรือว่าโรงพยาบาลสนามนี่แหละนะฮะ ก็แต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมอันนี้ก็คือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปนะฮะแต่ว่าเสียดายคือเสียดายที่เราไม่ได้เห็นบรรยากาศการขนเนาะขนเตียงสนามซึ่งเตียงสนามเนี่ยก็จะเป็นเตียงลักษณะเป็นเป็นลังขนเตียงอะนะฮะเป็นเป็นลังอะเป็นลังกระดาษนะครับเป็นเตียงกระดาษ ทีนี้ก็จะเอาไปประกอบนะครับเราขนไปทั้งหมดเนี่ย หกสิบเตียงเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเราจะได้แค่ห้าสิบนะฮะห้าสิบเตียงแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปรับที่ โรงงานนะครับผมของ พี่ โกมลนะฮะพี่โกมลเนี่ยเป็น เจ้าของบริษัท ที่ผลิต โรงโรงงานกระดาษนะฮะ แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าอุ้ยถ้าจะไปร่วมบุญแบบนี้พี่ขอร่วมบุญด้วยหน่อยนะ พี่ขอเอ่อ บริจาคเพิ่มนะครับผมเป็นเตียงเนี่ย ให้เพิ่มอีกสิบอันนะครับก็คือสิบ สิบเตียงนะครับ ก็ร่วมบุญกับเรามาเลยนะฮะ ก็ขอบคุณพี่โกมลมากๆนะครับผม อ่าสักครู่นะครับพอดีว่า ยึกยักยึกยักนิดนึงโอเค ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผมอันนี้ก็คือเราก็ใกล้ที่จะถึงพิจิตรแล้วแหละเราอยู่ประมาณ ทางแยก โพไซงามครับ อยู่แถว จังหวัดน่าจะเป็นชัยนาทไหมชัยนาทไหมก็ ประมาณนั้นเนาะ
อุทัย
อุทัยอะอุทัยแล้วใช่ไหมฮะครับผม
จะเข้าเข้าพิจิตรแล้วมั้ง
เข้าพิจิตรแล้วเหรอ อ่าคือใน Google Map เนี่ยนะฮะก็ประมาณสี่สิบเอ็ดนาทีอีกสี่สิบแปดกิโลนะครับที่จะเดินทางถึงศูนย์นะ ก็คือ อันนี้นะครับพี่สิริพัฒน์นะครับ เอ่อ เจ้าหน้าที่ด่านหน้านี้แหละนะครับประจำศูนย์ สำนักงานนะครับสาธารณสุข อำเภอตะพานหินนะครับ ของพิจิตรนี่แหละขอเราเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ป่วยนะครับก็เพิ่มมากขึ้นนะฮะทั้งผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่อาการสีเขียวแล้วก็เป็นผู้ป่วยที่เดินทางแบ็คโฮมนะครับหรือว่า ผู้ป่วยที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ทำการกลับมารักษาที่ภูมิลำเนาที่ตำบลตะพานหินอำเภอตะพานหินเนี่ยนะครับก็จะมีผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้เตียงสนามแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นคือ เอ่อบุคลากรทางการแพทย์นะครับอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ไม่เพียงพอเช่นชุด พี พี อี ชุด พี พี ซี นะครับ เอ่อ Red Cover Face Shield ต่างๆนะฮะ ก็ขาดนะครับ Mask เอ็น เก้าห้า เองเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับผม ก็เลยขอเราเข้ามาเราทางอีจันเนี่ยทำโครงการอยู่แล้วนะฮะแล้วทีนี้เห็นว่าของพวกนี้เนี่ย มันจำเป็นในการต่อเอ่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ต้องรีบจัดส่งเลยทางอีจันเองเนี่ยก็อยากมาเห็นด้วยเช่นกันว่า เฮ้ยตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทางภาคเหนือนะครับ เป็นยังไงบ้างในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ เพียงพอไหมขาดเหลืออะไรไหมอะไรที่ จะเพิ่มเติมได้อีกนะครับผมเราก็อยากเห็นตรงนี้เราก็เลยมามอบด้วยตัวเองนะฮะเดินทางไกลหลายร้อยกิโลนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ส่งส่งที่พิจิตรเสร็จเนี่ยเราก็จะดิ่งตรงไปที่จังหวัดน่านเลยนะครับได้ติดต่อพี่ๆเขาไว้ละนะฮะซึ่งจังหวัดน่านเนี่ยนะครับผมเราก็จะไปทั้งหมด เอ่อสามที่ด้วยกัน ก็คือ ที่ เวียงสานะครับ แล้วก็โรงพยาบาล บ้านศรีขวะนะฮะตำบลศรีภูมินะฮะ แล้วก็โรงพยาบาลผาตอนะครับ อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ของจังหวัดน่านนี่ค่อนข้างที่จะ ไกลกันเนาะ นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วเนาะก๊อฟเนาะอีกประมาณสี่สิบ สี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็มีกล่องนะฮะกล่องอุปกรณ์เอ่อ เขาเรียกว่าส่ง พี พี อี เพื่อด่านหน้านะครับกล่องอีจันแล้วก็ร่วมกับเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ที่ร่วมกันนะครับสู้ภัยโควิด เอาอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อแมส เอ็น เก้าห้า ชุด พี พี อี นะครับผมแล้วก็ของใช้จำเป็นที่ บุคลากรทางด่านหน้าเนี่ย จะ จะจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้เราก็ขนเตียงสนามมาด้วยนะฮะสวัสดีครับพี่อารมณ์ฮอตครับป้าเกษราสวัสดีครับ แหมนะฮะ ไปไหนไปไหนขับรถดีๆนะคะไปตอนนี้กำลังไปพิจิตรครับพี่อารมณ์ฮอตไปพิจิตรนะครับส่งส่งเตียงสนามเป็นเป็นเตียงกระดาษนะนะฮะที่ ที่ให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับในโรงพยาบาลสนามเนี่ยหรือว่าศูนย์กักตัวเนี่ยเขานอนนะฮะ เออคนพิจิตร ขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุครับเดินทางปลอดภัยครับผมเนี่ยก็ใกล้จะถึงแล้วแหละนะฮะ ก็เราเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับผมไปรับเตียง ที่ ที่สุพรรณบุรีนะครับผมที่เราติดต่อขอ ขอซื้อไว้นะฮะซึ่งเป็นโรงงานที่ ผลิต กล่องกระดาษนะครับ แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยพี่เขาก็เลยถามว่าเออเอาไปเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลหรอเอาไปที่ไหนนะครับก็คือพี่โกมลเนติประชุมนะครับเจ้าของโรงงานกระดาษ เอส ซี Paper นะฮะที่ เอ่อสามชุบนะครับก็บอกว่าอุ้ย ถ้าจะไปไกลขนาดนั้นพี่ขออนุญาตนะครับ <laughs> พี่เขาร่วมบุญมาด้วยเลยสิบกล่อง สิบเอ่อไม่ใช่สิบกล่องสิสิบหลังนะฮะเป็นกล่องกระดาษที่เป็นกระดาษที่ประกอบ เป็นเอ่อ เตียงสนามนะครับ จำนวนสิบ สิบเตียงนะฮะ ก็ถามว่าหกสิบเตียงเนี่ย สามารถให้ผู้ป่วยนอนได้หกสิบชีวิตเลยนะฮะ ก็สำคัญมากนะครับสำคัญมากในการที่จะ เอ่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนาะเพราะว่า แน่นอนเขาเขาจะต้องมีเตียงมีเตียงที่จะต้องนอนแล้วก็แยกกันหนึ่งเตียงต่อหนึ่งคนห่างกันนะครับผมถ้านอนกับพื้นเนี่ยก็คงจะไม่สะดวกสบายยากต่อการดูแลอีกนะครับผมก็จะมีข้อจำกัดหลายอย่างหากไม่มีเตียงแต่ถ้าถ้าเป็นเตียงสนามเนี่ย เอ่อมันก็มีฟูกแล้วก็ยกฟูกออกรายใหม่เข้ามาก็เอาฟูกใหม่เข้ามานะครับผม ใช่ครับลุยเองเลยฮะ <laughs> คือเราอยากเห็นสภาพอะครับพี่พี่อารมณ์ฮอตฮะเราอยากเห็นว่า เจ้าหน้าที่ด่านหน้าเนี่ยเป็นยังไงในในในเขตห่างไกล นะครับผมในในพื้นที่ที่ อุปกรณ์พอไหมนะครับ ผู้ป่วยต่อวันเนี่ยเยอะไหมนะครับ เราก็จะได้ทราบถึงถึงความต้องการทราบถึงปัญหาว่า เจ้าหน้าที่ด่านหน้าเนี่ยต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่า สิ่งที่ขอเข้ามานี่เป็นสิ่งจำเป็นเท่านั้นเลยนะฮะ อ๋อมาที่ อำเภอตะพานหินครับ อำเภอตะพานหินนะครับ ไปที่ สาธารณสุขอำเภอตะพานหินเลยครับ นะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับอันนี้เส้นทางเราจะผ่านพิจิตรก่อนเราก็เลย ส่งที่พิจิตรก่อนนะครับพิจิตรเนี่ยเราจะส่งเตียง สนามให้กับ ศูนย์นะฮะศูนย์ที่เป็น สาธารณสุขอำเภอตะพานหินเนี่ย ยี่สิบเตียงยี่สิบหลังนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์ป้องกันนะนะฮะ เป็น เอ็น เก้าห้า สามร้อย สามร้อยแพ็คนะครับผมเฟสชิลด์หนึ่งร้อยแพ็คเสื้อกันฝนหนึ่งร้อยห้าสิบแพ็คนะครับชุด พี พี อี ห้าสิบชุดนะฮะ หมวกตัวหนอนหมวกตัวหนอนที่ที่ใช้ที่เป็นหมวกสีเขียวๆอะไรเนี้ยนะครับ อ่าที่ใช้ในห้องผ่าตัดนะครับผม ก็สองร้อย สองร้อยแพ็คนะฮะ อืม น้องชายขับรถถึงยังอย่าขับเร็วอย่าประมาทนะน้องชายครับผม ช่วยกันนะครับผมอ่าเราทุกคนนะฮะเรา ทำคนละ นิดคนละหน่อยก็ขอบคุณสังคมอีจันนะครับแล้วก็ประชาชนทุกคนที่ ให้การช่วยเหลือกันและกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะ ติดตามภารกิจวันนี้คาดว่าน่าจะได้ส่งแค่ที่จังหวัดพิจิตรที่เดียวก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราส่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องดิ่งตรงไปที่จังหวัดน่านเลยซึ่งจังหวัดน่านเนี่ย ในในสามพื้นที่ที่เราพูดไปเนี่ยนะครับมีอำเภอเวียงสาแล้วก็ อำเภออ่า ท่าวังผาเนี่ยนะฮะก็ระยะทางก็ห่างกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะผมจะมาไลฟ์สดในในที่จังหวัดน่านที่เราไปส่งที่จังหวัดน่านเนาะระหว่างทางอาจจะทีหน่อยนะครับเพราะว่าจังหวัดน่านเนี่ยผมเคยไปผมเคยไปตอนที่เรียนจบใหม่ๆ ไปไม่ใช่เรียนจบใหม่ๆสิยังยังตอนเรียนอยู่ตอนที่ทำทีสิทธ์นะครับตรีสิทธ์เอ่อไปทำที่จังหวัดน่านภูเขาเขาจะสวยมากนะฮะแต่ ก็นั่นแหละไม่ไม่รู้ว่าเส้นทางเราเนี่ยจะได้ไปทางไหนนะครับแต่ว่าการไปครั้งนี้ไม่ใช่ไปเที่ยวนะฮะไปเพื่อที่จะให้กำลังใจบุคลากรทางด่านหน้าให้กำลังใจผู้ป่วย เอ่อมอบอุปกรณ์ที่เป็นสิ่งจำเป็นจริงๆนั่นก็คือเตียงสนามนะฮะ ให้กับด่านหน้านะฮะให้กับศูนย์พักคอยต่างๆให้กับ สาธารณสุขอำเภอให้เขาได้กระจัดกระจายกันออกไปจะให้ศูนย์พักคอยที่ไหนก็ว่ากันไปนะครับเพื่อที่จะกระจายให้ทั่วถึงนะครับให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่ป่วยโควิด สิบเก้า ตอนนี้ ให้ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่สะดวกสบายนะครับ อ่าตอนนี้โชเฟอร์ของเราก็
ครับ
กำลังขับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวอันนี้ลำโพงมันด่านหน้าเนาะมันที่หน้า
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก๊อฟเคยเคยเคยขับรถมาไกลขนาดนี้ไหม
ก็ถ้าเป็นโซนภาคเหนือนี่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมโซน
ครั้งแรกที่มาภาคเหนือ
นี่ครั้งแรกที่มาภาคเหนือด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ที่ที่ขับรถมาเองใช่ไหม
ใช่ ครับ
โอ้เป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้คือคือโอเคแหละเป็นครั้งแรกที่เราเรามาภาคเหนือด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เรามาในหน้าที่ที่ต้องช่วยเหลือประชาชนเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบว่า ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือ
อืม
สังคมครับผม
เนาะ ในยามวิกฤตครั้งนี้เนาะโอกาสอย่างนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะ
ครับ
<laughs> ถามว่าเราเราช่วยเราช่วยในยามวิกฤตอย่างนี้คือ
ใช่
ยิ่งยิ่งช่วยบุคลากรทางการแพทย์ยิ่งช่วยผู้ป่วยที่ ที่มีความเป็นกังวลใจอยู่แล้วอะฮะ ว่าว่าต้องเผชิญกับโรค เอ่อที่เป็นโรคอุบัติใหม่เราไม่รู้เลยว่าว่าว่าวิธีการมาเนี่ยมันมายังไงเราไม่รู้วิธีการ การทำงานที่เชื้อมันเข้าไปทำงานในร่างกายเราจะต้องจัดการกับมันยังไงนะฮะ เอ่อ ก็ นี่แหละนะครับความกังวลใจของผู้ป่วยมีแน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเข้าใจได้นะครับเพราะว่าผมก่อนหน้านี้ช่วงนึงก็ได้โทรสอบถามเคสเขาเป็นยังไงส่วนมากคือ หนึ่งความเข้าใจก็ยังน้อยอย่างน้อยเนื่องจากว่าโอเคแหละข่าวสารมันตีกันไปหมดนะครับว่าฉันควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงนะครับแล้วก็โรคนี้มันร้ายแรงขนาดไหนก็ข้อมูลก็ ยังมีข้อมูลใหม่ๆอัปเดตมาเสมอเพราะฉะนั้นคือ ยากต่อการกลั่นกรองของของ ของผู้ป่วยที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ทำใจได้ว่าเฮ้ยเมื่อเราติดเนี่ยแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงแน่นอนมันเกิดความกังวลใจอะเนาะเพราะมันเป็นโรคอุบัติใหม่นะครับผม ที่ที่มันกำลังแพร่ระบาดแล้วก็กำลังต่อสู้กับโรคนี้อยู่แต่ว่าถ้า ผู้ป่วยนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ที่พอพอเมื่อเราติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยคืออยากให้ทุกคนทำคือพยายามพยายามใจนิ่งๆ ตั้งสติให้ได้นะฮะแล้วก็ ค่อยๆเป็นตามอาการไปว่าเราอยู่ในเลเวลไหน แน่นอนครับบางคนบอกว่าหายใจไม่ออกเอ่อแน่นหน้าอกเราต้องประเมิน ว่าว่ามันระดับไหนด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนอาการโควิดหลายคนเนี่ยแตกต่างกัน บางคน หายใจ ติดขัดนะฮะแต่ว่ายังพอมีแรงที่จะทำอะไรได้อยู่นะครับก็วิธีแก้ก็ตามอาการนะครับผมเช่นคุณหมอก็แนะนำเนาะเท่าที่เราเคยนำเสนอข่าวนะครับเอ่อ นอนคว่ำหน้า เอ่อ วันละ สี่ห้า ชั่วโมง เว้นเว้นทำก็ได้นะครับผม วันละ สี่ห้า ครั้ง ครั้งละ สี่สิบห้า นาที สามสิบ นาที นอนคว่ำหน้านะครับผม หรือว่านอนตะแคงซ้าย ตะแคงขวาให้เสลดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะได้ไม่ ไม่ลง ท่อตรงสักเท่าไหร่ แล้วก็กระแอมกระแอม แล้วก็บ้วนเสลดออกมานะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการที่ บริหารนะครับ เพื่อที่จะให้เราหายใจได้สะดวกขึ้น แล้วก็ป้องกัน ป้องกันเชื้อ ที่อาจจะลงปอดไปมาก ถ้าเราไม่ทำวิธีการนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นข้อมูลจากทางการแพทย์นะครับ ที่ที่ผมได้สัมภาษณ์มาเช่นกัน แล้วก็ หลักปฏิบัติเบื้องต้นนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้คือ โรคโควิดเนี่ยเป็นอะไรต้องรักษาตามอาการ นะครับ อ่ะล่ะก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับ ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ตอนนี้เหมือนเราจะเข้ามา ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วนะฮะ นี่ดูบรรยากาศนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วก็อยากเที่ยวเหมือนกันเนาะลูกเพจเนาะ <laughs> แต่ก็นะครับก็ เราจะได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าใกล้ถึง เอ่อ สาธารณสุขอำเภอนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะ ที่เราจะเดินทางไป ที่ตำบลตะพานหินอำเภอตะพานหินนะครับผม เจ้าหน้าที่รออยู่ละนะฮะเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบกันแล้วก็มาดูบรรยากาศการขนนะครับ ลังเตียงสนามนะนะครับผม ผมก็ว้าวเหมือนกันนะไม่ไม่เคยคิดว่าลังลังกระดาษเนี่ยจะสามารถมาเป็น เตียงสนามได้นะครับผมก็ Amazing เหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับรับน้ำหนักได้หลายร้อยนะหลายร้อยกิโลนะครับผมแต่ว่าก็คงจะแบบว่า เอ่อ adventure มากไม่ได้นะขึ้นไปกระโดดอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ไม่เหมาะนะครับผมก็แต่ว่านั่งนอนได้สบายนะฮะผมนั่งมาละนะฮะ <laughs> ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามภารกิจหลังจากที่เราถึงที่หมายกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับรอติดตามกันนะฮะสวัสดีครับ